และตอนนี้นะครับเราจะเข้าไปขอพรกันข้างในนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆดังๆรวยๆนะครับ ทุกคนฝากคลิปนี้ที่ไทยแลนด์ด้วยนะครับ อาริกาโตโกไซมา
平安時代、地域近郊の
อาริกาโตโกไซมา วันนี้ก็มาทำบุญนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขมากๆนะครับ ได้มาขอพรนะครับ แล้วก็มาทำบุญในวันเกิดของตัวเองนะครับ วันที่ห้ามกรานี้นะครับ คนไหนอวยพรให้พี่ดิวก็ขอให้เฮงดังปังรวยนะครับ ขอให้ชีวิตราบรื่นไปด้วยดีนะครับ มีแต่คนรักคนศรัทธาเงินไหลนองทองไหลมานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนทั่วโลกด้วยนะครับ ที่ติดตามพี่ในวันนี้นะครับ ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุภูสุขคนที่ติดตามกันไม่ว่าสิเป็นทางอีสาน ทางเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเที่ยวนะครับที่ เขาเรียกว่า
ศาลเจ้าอินาริ
ศาลเจ้าอินารินะครับ คนไหนติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับอาริกาโตโกไซมา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าของศาลนะศาลเจ้านะครับ วันนี้พี่ดิวจะมาขอพรนะครับ ทุกคนแล้วก็รวมถึงทีมงานเราด้วยนะครับอาริกาโตโกไซมาสพี่อินนะครับอาริกาโตโกไซมาสครูอาร์ตนะครับ ทุกคนวันนี้เราจะพาการไป ไหว้ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ใครรู้จักสถานที่นี้เม้นมาหน่อยนะครับว่าชื่อว่าวัดอะไรนะครับ ทุกคน ฝากติดตามด้วย ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นการรำถวายให้กับเทพเจ้านะครับ แล้วก็วันนี้ใครดูคลิปนี้นะครับ วันนี้น้องดิวมาขอพรวันเกิดด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ รอดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวงนะครับ มีกินมีใช้ตลอดสายนะครับเฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้านะครับ คนไหนที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายเจ็บป่วยหายจากโรคจากภัยนะครับ นิวก็ขอพรให้ทุกคนนะครับ จงประสบความสำเร็จนะครับในทุกด้านนะครับ วันนี้มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเทพเจ้านะครับเฮงเฮงปังปังร่ำรวยทั่วหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อาริกาโตโกไซมัส ตอนนี้นะครับน้องนิวก็เดินลอดซุ้มประตูนะครับ ถ้าความเชื่อของดิวนะการได้มาแล้วเราเราได้ลอดซุ้มประตู นี้นะครับก็จะทำให้เรา เฮงเฮงปังปังอายุยืนยาวไปไหนมาไหนก็ รอดปลอดภัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเทพเจ้าคุ้มครองนะครับทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหรือใครรู้เรื่องราวของซุ้มประตูนี้ก็บอกน้องดิวได้นะครับเพราะว่าเป็นซุ้มที่แบบ ยาวมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับอนุโมทนากับทุกคนที่ได้รับชมกันนะครับ
บอกว่าพี่ดิวหรือเปล่านะ
อืม
อ่าค่ะให้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเที่ยวไหนมา
อืม
หลายที่เลย
หลายที่เลย
ที่ไหน
ครับผม
ไปขับพี่ดิวค่ะ
สอง
ทักทายแฟนคลับนะครับ
มาเดือนหนึ่งครับ ไปเกาหลีใต้ต่อ
<laughs>
ตอนนี้นะครับเจอแฟนคลับนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ไก่ค่ะ
พี่ไก่นะครับทุกคนไม่คิดว่าจะเจอแฟนคลับที่เจแปนนะครับพี่ไก่มากี่วันครับ
เออ
มาเจ็ดวัน
มาเจ็ดวันเดินทางปลอดภัยนะครั
เหมือนกันค่ะที่ว่าสนุก
บ อาริกาโตโกเซมา
เอฟ ซี
ขอบคุณครับ แล้วตอนนี้นะครับน้องดิวก็จะเสี่ยงเซียมซีนะคะเผื่อแบบได้โชคได้ลาภกันกลับไปนะครับที่เมืองไทยนะครับ เซียมซีที่บ้านเขาก็จะเป็นนะครับ
เรียกอะไรอ่ะ
เลขสี่
อ่าเรียกเดียวกับครูอาร์เลย
เลขสี่ สองสองตัวเนาะ สี่สองหนึ่ง
เอ้าอันนี้สองหนึ่งโอเค
สี่สองหนึ่งนะครับ ใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับน้องนิวขอให้มีความสุขทุกประการนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับสมหวังทุกสิ่ง เฮงดังปังรวย ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ในวันเกิดพี่ดิววันที่ห้ามกราคมนี้นะครับ สาธุสาธุสาธุ